หนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงลุงพลเอาไว้สุดท้ายไม่มีใครเชื่อ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ 20 ธันวาคมที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อ่านคำพิพากษา คดีนายชัยพลวิภา หรือลุงพล และนางสาวสมพรหลาโพ หรือป้าแตน คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยศาลพิพากษานายชัยพลวิภา หรือลุงพล มีความผิดฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ให้จำคุก 10 ปี และมีฐานพรากเด็กไปจากบิดามารดา ให้จำคุก 20 ปี และยกฟ้องนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตน ซึ่งถ้าย้อนกลับไปหนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงนิสัยของลุงพล ครั้งเคยได้สัมภาษณ์และพูดคุยในรายการโหนกระแสว่า ตนรู้อยู่แล้วว่าลุงพลแกเป็นคนเกรี้ยวกราดขี้โมโห เจ้าอารมณ์ เป็นคนที่ชาวบ้านกกอกนั้นกลัวเหมือนกัน คือรู้ตั้งแต่แรกเลย แต่พูดไม่ได้ เพราะตอนนั้นแฟนคลับลุงเยอะ เดี๋ยวเขาจะมาด่าได้ นอกจากนี้กรรชัยยังเคยบอกว่า จุดที่ทำให้ชาวบ้านกกอกเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของลุงพล และยังได้เตือนลุงพลด้วยว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่า คนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้กรรชัยยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง